สบายดีบัสกุทุกคนนะจ้า มาหาเห็ดอีกแล้วมื้อนี้ หาก็เห็นแล้วตอนนี้กำลังสิเอา ดอกจูมคือเก่า เอ้าตกซ้ำเลย ดอกสิวคือกันเด้อเห็ดเด้อ อืมดอกนี้เยอะเลย ตุปุ แต่แพง ปุตะเอะตะเอะ กำลังออกตัวนี้กัน อืม อ๋อหากใหญ่เนาะตัวนี้ หากใหญ่เลย ขนาดอันจิ้มมาได้อยู่ โอ้มันออกแล้วเมื่อวานมันเน่าเลยตัวมันออกก่อนตัวมันบาน ตัวออกตัวบ่ออกเลยพี่น้อง หาดอกจูมมันก็ต้องเขี่ยหางสิ เห็นอีดอกหนึ่งพอเนาะ โอ้ย ออกบ่หลาย เห็นเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวทับผม หากไม้หากตอก โอ้ยนี่ดอกเป็นจูมแล้วพี่น้อง ดีแต่ว่าน้องต้อยมาหา บ่สั้นเสอะ เขาเอาเรียบ เอาเรียบก่อนเขา จะให้เขาเรียบก่อนเฮา เฮ็ดออกหาหาแถวเฮือนเลยพี่น้อง แถวเหล่าแถว นี่นะ โอ้ติดกันเลยตัวนี้ คือสีหักแพร่เดี๋ยวลายเนาะติดเดี๋ยวเลยป่ะ เฮ็ด ก็เห็นอีกแล้วเห็นอีกแล้วพี่น้อง แต่เราก็อย่าปากดังเนาะปากดังเนี่ยคนยิน นี่เขาจะมาเอาน้ำ อืม ตัวนี้ก็แม่น กำลังออกเลยตัวนี้ค่ะ ทีมันแปรคือเก้า เอาแล้วก็แปลงพร้อม เห็ดพี่น้อง ขาวจกโพกอยู่ วันนี้เราก็สิทอดเอาทอดเอา ยังออกบ่หลายตัวนี้ออกน้อยเดียว เราก็ปืดหาแถวเงามา ตัวนี้ กับแกมันท้วงคนเอาเห็ด ก็หาแถวเว้นแคมหัวเนี่ยพี่น้อง ทางนั้นยังบ่ออก ออกตะเขียนนี่ เก็บเห็ดน้ำกันเด้อ เอฟ ซี บัดสกุสุคน หมวนเด้เก็บเห็ดกะ ขาวเลย โอ้งามแท้ รูปไปร้อยอยู่ คือมันออกกันสิเหรอไปหาใส่ก็ได้เห็ดนี่ หาอีกพี่น้อง หาซอยกัน อืมดอก ดอกนี่ ก็ไปทางบุญอีกเนาะเรียบไป เข้มหัวเลย ไม่ลักหัวบ้านเราเฮ็ดหัว ตาหมด หมดกระตอมเฮ็ดมันหอมเด้ ตอมเลย ดังตุบนะ นี่ก็เอาไป เอาเฮ็ดอีกก่อน เห็นอีกละ หมู่เดียวนะพี่น้อง แต่จะเป็นหมู่บัวใหญ่ ว้าตัวนี้ โอ้ยหักมันอันนี้ หักเลยตัวนี้ก็ หักเอาเลย ดอกน้อยแห้ง หมดละตัวนี้อ้าหมดแล้ววะ ยังเห็นอยู่ว่าหมดแล้ว อีกหมู่หนึ่งพี่น้อง เห็ดปวกแดงๆบัดเห็ดปวกมาพาน ดอกมันพี่น้องไม่อยากเว้าเลย บานแล้ว บ้านน้องต้อยเฮ็ดสิห้องเห็ดปวกอันเห็ดปวกหยังก็ปวกพานเนาะเขาเจ้าห้องมันดอกแดงๆ ข้างใน ข้างในป่า เดี๋ยวพี่น้องขายแดงเนี่ย ทางนี้ก็แม่นนี่ ดอกแดง เก็บเก็บเก็บอ่านทำการเก็บ โอ้ย ตัวนี้เอายากแท้ อืม ถ้าจิ้มเลยตัวนี้ดึงเอาเลย ดึงทอดทอดทอดเลยนี่ นี่ บานไปแล้วพี่น้องอือดึงบ่ได้ ดึงบ่ได้ก็ต้องกัดจิ้มบ่อ่าน ประสุดความสามารถของเฮาดอก ถ้าเฮาได้เห็นนะ ตัวนี้ก็แม่น อ้าวกล่องเฮาคือเบอร์เบอร์ อืม เห็นดอกจุ่มๆคือสีคักเนาะ งามแท้ หอมเด้ ดมพร้อมนะ มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคน มาเก็บเห็ดน้ำน้องต้อย น้องต้อยแม่เลี้ยงเดียว สองไม้ฝากติดตามในเด้อ เป็นกำลังใจให้น้องต้อยแน่ ปิดใบตองออกก่อนมันอันนั้นมันเกะกะพี่น้อง อ้อดอกจูมก็มีทางผู้ ดอกจูมมันก็สิออกแดงๆคือกัน ดอกจูมกระแดงเฮ็ดกระแดง บางคนโอ้ยสิบ่กล้ากิน จิ้มก็บ่ได้แค่นี้ก็ อืม จิ้มบ่ได้ก็ลกเอาโลด ดอกหล่นมาก็เก็บเอา โอ้ จักกล้องกะสั่นจัก โอ้ยเขี่ยไปถึกดอกมันมุนเลยเด้ที่ใส่หัวมัน ป่งกินบ่จังได อืม มาเอาทางนี้อีก โอ้หลายเลยพี่น้องเอ้ย ดอกจูมัน โอ้ โอ้ย เครือ คาเครือ ออกสูงเด้อออกจอมโพนพวกว่ะ นี่ นี่ ดอกนี้อีก โอ้โหแข็งแท้เลยดึงก็บ่ขึ้น เอาเห็นดอกจูมอีกดอกหนึ่ง ถืออยู่ว่าขยางนะ อืมทางนี้กับแม่นพี่น้องพอ ขาวแดงเปื้อมาเป็นขาวได้แดงบัดนี้ เก็บอีกพี่น้อง อืมดึงเอาเลย ถมเว้นยาเขาเจ้าเห็น ตัวนี้คืออยู่สูงแท้ ทำการจิ้มเอาตัวนี้ โอ้หากมัน โอ้ตัวนี้ทอดเอาตัวนี้ บานบ่ละพี่น้องนะ หาแต่ว่านนี่ละพอดี ผัดบ่ได้มาซอกวานนี่ อ๋อนึกว่าเอาหมดแล้วยังอยู่เนาะ โอ้ย บัดนี้ก็สิเอาข้างนี้บัดนี้ เออดอกงามขนาดโอ้ตัวนี้ ตัวนี้คือหล่นละ หล่นก็เอา เอาหมดบ่ให้เหลือ เห็ดปวกเห็ดปวกจังก็เห็ดปวกพานเขาเจ้าฮ้องอันนี้ เห็ดปวกก็มีสองสื่อได้พี่น้องปวกออกแดงๆเห็ดปวกพาน โอ้ย ดึงเอาซะดิ หล่นเลย อึ๊บ อืมดอกนี้อีก เฮ้ยดึงบ่ได้ ดึงบ่ได้ก็บ่ดึงนะ ทำการงัด อะไรดึงบ่ได้ก็ หมดแล้วบ่บัด น่าจะเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกเฮาก็ได้หลายเลยพี่น้องเห็ดปวกสีแดงๆเห็ดปวกพานคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ต้อยเมย์เรื่องเดียวเด้อจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย